เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งกันเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว ทางเช้านี่แหละ น้องราตรีก็พาวไปซอยหมู่ <laughs> บ่ได้อยู่เช้านี้กะ โดย อันนี้จะเป็นขุมแบบ ขุมต้นนี้เนาะ เพิ่นขุดพี่น้อง อันนี้จะเป็นเสาฮั้ว โดยหลักฮั้วเนาะ เพิ่นก็ขุดให้เลยเด้ ประมาณ โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดยมาพบพ้อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อมื้อนี้เนาะ ตอนนี้กับพี่น้องเป็นเวลาประมาณ 6 โมงแล้วเนาะ 5 โมงปลาย 6 โมงแล้ว มาตั้งแต่ดินภูวงพู้นแหละพี่น้องเนาะ มาได้ซอยเพิ่นมื้อนี้กะ มื้อนี้ก็เลยน้องราตรีก็มาเปิดคลิปอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้วเนาะ อยู่เฮือนกะ ฝนตกรินทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แบบพายุเข้าหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ โอ้ ท้องฟ้ากันเนาะ โดยมื้อนี้เนาะ น้องราตรีมากะพอดี ทางเจ้าของสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เจ้าของดินเพิ่นนี่แหละ เพิ่นมาขุดหลักเสาดินให้เนาะพี่น้อง แบบทางแม่ตู้ไปหาเพิ่นหั้นแหละ แบบมาหาให้ขุดให้หั้นนะ เพราะว่าน้องราตรีก็บ่ค่อยอยู่เฮือน แล้วก็มีแต่ไปซอยหมู่ทางนอกหั้นนะเนาะ กะช่วงนี้ก็ยามฝนแล้วเนาะ ดินก็สิอ่อนหั้นนะ กะทางขุดเสาเฮือนครัวนำแหละพี่น้อง สั่งมาหลายมื้อแล้วเนาะ แต่ก็แบบยังบ่มีอันงบสิจ้างเพิ่นเฮ็ดเนาะ แต่แม่ตู้เพิ่นก็ยังบ่มีให้ดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ก่อน เพิ่นว่า แบบว่ามียามใดก็ให้ก็ได้ บ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิให้เท่าใดหั้นนะ เอาแต่น้องราตรีอยากให้เพิ่นประมาณนี้เนาะ แต่ก็ยังบ่ได้เงินพี่น้อง น้องราตรีก็เนาะ แบบจนได้เงินพู้นแหละ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปก่อนแล้ว ฝนก็แฮงตกทุกมื้อหั้นนะ ก็บ่มีหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ยากพี่น้อง แบบมีแต่เฮ็ดข้างเฮือนประมาณนี้หั้นนะ ถ้าเวลาฝนบ่ตกก็สิเฮ็ดทางหน้าเฮือนอิหยังนี่ก็ได้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วเนาะ ก็เลยอยากเฮ็ดเฮือนครัว เพิ่นก็เลยขุดเสาเฮือนครัวอิหยังให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเฮ็ดสองคนเนาะ เว็นนี่ กับหมู่ทางลุงเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง โดยเอาจั่งใดก็เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าเพิ่นขุดไปฮอดไสแล้ว โดยพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็เริ่มค่ำ ค่อยค่ำลงแลงมาแล้วเนาะ ฝนตกเนาะ ผู้ท้องฟ้ากะ <laughs> ฝนสิมาอีกบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งกันเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว ทางเข้าก็ <laughs> กอไม้สังไพรแหละเนาะ ก็ยังบ่ได้ตัดออกพี่น้อง กอนี้เพิ่นก็ให้แล้วแหละ แต่ว่ายังบ่มีแนวสิเฮ็ดเนาะ คือแบบ ถ้าว่าได้ยินแต่ว่าทางลุงเพิ่นเนาะ แถวเฮือนใกล้แหละเพิ่นสิมาเอา โดย โอ้ บรรยากาศเนาะ ไฟก็ยังบ่ทันหุงพี่น้อง ประมาณ 7 โมงเนาะ หรือว่า 6 โมงครึ่งแหละ ไฟดอกนี่ ยังบ่ได้หุงเลย เพิ่นก็กู้ตะนางอิหยังมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพิ่นเฮ็ดเช้านี่แหละน้องอาตีก็พาไปซอยหมู่ <laughs> บ่ได้อยู่เช้านี้ก็โดย อันนี้จะเป็นคุ้มแบบ คุ้มต้นนี้เนาะเพิ่นขุดพี่น้องอันนี้จะเป็นเสาหัวโดยลักหัวเนาะเพิ่นก็ขุดให้เลย เด้ ประมาณ2 4 6 8โอ้หลายคุ้มเติบพี่น้องฮอด10ปลายคุ้มผู้บ่จัก อันนี้ก็จะเป็นคุ้มอันลักหัวเนาะ เพิ่นก็ขุดให้งามๆนะพี่น้องเลิกพร้อม เพิ่นต้องสิแทกหั้นแหละ เด้ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่า ลักดินอันที่ว่าขอแบ่งน้ำเพิ่นหั้นแหละเนาะเด้ ซึ่งซ้ายอันนี้แหละ หลังอันออกมาจากเฮือนเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ขุดให้ไปที่เรียบร้อย อันนี้จะเป็นตะนางเพิ่นกู้ออกเนาะเสาตัวเก่าก็หักไปแล้ว โดนแหละ เด้ ตั้งแต่ลุงแก้วเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้พุ่นแหละเนาะปวกกินหักไว้เลย โดย โอ้ เพิ่นก็ขุดให้หลายคุ้มเติบแล้วเนาะอันนี้ จนเบิด ลักหัวเนาะจะประมาณ10ปลายลักผู้บ่จัก ตะนางอันนี้ก็เพิ่นสิกู้ออกก่อน เด้อันนี้จะเป็นเสาเฮือนครัวพี่น้องเพิ่นก็แบบแทกตามเฮือนหั้นนะ เพิ่นสิเทปูนก่อนเนาะ เสาเฮือนครัวพี่น้องตัวนี้ก็ เพิ่นสิแทกเอาประมาณแถวนี้แหละเพราะว่า เฮือนก็มันสิเป็นแบบนี้หั้นนะเนาะ มันบ่ได้อยู่แบบหม้องเดียวกันพี่น้องมันก็ยากแน่เนาะเพื่อสิเฮ็ดก็ได้ โดยเพิ่นก็เห็นว่าบ่มีไผเฮ็ดให้ก็เลย แม่ตู้เพิ่นก็ไปหาเพิ่นมาเฮ็ดเนาะก็ เพิ่นก็ วางเวียกแน่หั้นนะ แต่ก็ยังบ่ได้เว้าราคากันดอกว่าเท่าใดเนาะ เพิ่นก็ เอ๊ะตัวนี้ก็มันสิห่างกันไกลเติบพี่น้องแบบเพิ่นแทกแล้วหั้นนะ เพิ่นว่าว่าเฮือนน้องลาตีน่ะบ่ค่อยเสิงกันเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย อันนี้จะเป็นเสาเฮือนเนาะ เพิ่นแทกจากเสาเฮือนมา แต่ก็เป็นเสาเฮือนครัวหั้นแหละ โดย ประมาณนี้ อันนี้จะเป็น เสาหลักครัวอันนี้ เพิ่นก็ขุดลงเลิกเติบแล้วเพิ่นก็สิใส่ปูนเนาะ เด้ เลิกเติบ เสาสุดท้ายเนาะเพิ่นอาจจะว่าสิเอาอีกบ่จักตัวนั้นหรือว่าสุดท้ายตัวนี้ ส่วนอิหยังเพิ่นก็ยังบ่ทันเอามือ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องมืดครึ้มอยู่ ฝนสิตกอีกบ่เนาะมื้อแลงนี้ ตกแทบทุกมื้อเลยเนาะแมงเม่าหลายๆ น้องว่าตีมาค่ำพี่น้องก็เลยสิถ่ายว่า <laughs> ตอนเช้ามาก็บ่ว่างมีแต่สิไปเนาะตื่นมาแล้วก็อยากไปเลยหั้นนะ เพราะว่าเคยเฮ็ดแหละแบบมาบ่เฮ็ดก็คือบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่ ถ้าว่าเฮาสิถาขุดเองก็จักมื้อใดก็เลย น้องราตรีก็ ไปซอยทางหมู่เนาะ ก็เลยเพิ่นว่างก็เลยเพิ่นเฮ็ดให้ก่อน โดย อันนี้เพิ่นก็สิใส่ปูนเรียบร้อยเนาะมันจัง แน่นพี่น้องเอ้ย ฝนนี่ก็เข้ามาแล้วเนาะแต่ละมื้อแบบ ใครแต่ว่า ผู้วงเพิ่นก็มุงหลังคาแล้วหั้นนะ ฝนนี่ยากแฮงแบบเฮ็ดเวียกบ่ได้ถ้าว่าบ่มีหลังคาก็ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ว่า ไม้เก่าไม้เรือหั้นแหละเนาะ สิไว้เฮ็ดพี่น้องแบบตัวใดมันใช้ได้ก็เอาไว้ใช้ ตัวใดใช้บ่ได้ก็ ปะไว้ดังไฟอีหยังหั้นแหละเนาะ <laughs> ผ่าดังไฟ โดยผู้ตุกน้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันเอามือเนาะ ตุกน้ำยังอยู่ เพิ่นม้างออกแต่พี่เลยเนาะอันนี้จะเป็นแบบ มีทั้งน้ำหมักจับแล้วก็ทั้งอันนั้นนำ สุกสิใช้ได้คือเก่าบ่หรือว่าจังใดเนาะ <laughs> น้องราตรีก็บ่ฮู้ ต้องถามทางเพิ่น น้ำหมักจับตัวเก่านี่ก็ส่งสิใช้ได้อยู่เฮาแกะแล้วก็ได้ไปใส่คือเก่าหั้นนะ แม่ตู้เพิ่นก็นั่งอยู่ลิ้นน้ำหมา <laughs> ค่ำแล้วเนาะ6 โมงแล้วแต่ยังบ่มืดแบบมันโล่งหั้นนะแต่เก่าสิมีแบบ ต้นไม้หลายเนาะยามนี้มันก็อยากหล่นช่วงยามแดดๆร้อนๆนั่นแหละ หล่นไปเบิดเลย แม่ตู้เพิ่นนั่งลิ้นน้ำหมาอยู่พี่น้อง <laughs> เอาสบายดีแม่ เด็ดมัดให้หมา
สบายดี
โดย <laughs> หมาก็มีแต่มัดเนาะ
มันหมัดเห็บเลย
เฮ็บบ่แม่
นั่น
ตรงนี้ ทางแม่ตู้เพิ่นนะ หาเห็บให้หมา หมามีเห็บเนาะพี่น้องแบบบางทีเพิ่นก็มักนอนใกล้เฮือนนะแม่เนาะ
อืม
ก็สิเข้าหัวหั้นแหละ
นะนะ
ตัวใหญ่แฮงอีหลี
อืม
หมาน้อยก็มีสองโตวพี่น้องอยากไปไสเลย
นอนแล้ว
นอนแล้ว
กินข้าวอิ่มนอน
ยุงบ่กัดบ่แม่นนุ่งใส่แขนสั้นนะ
มันกับยาง
มีแต่มัดเห็บเต็มเลย ทั้งเห็บทั้งมัดเนาะ
ไปหาโตพุ่น มืออาบน้ำแล้วแบบทีอาบน้ำแล้วบ่อื่น บ่ได้ก็มาอาบน้ำ
<laughs> มาหน่อยเนาะที่นอยู่พี่เนาะพี่น้องเด้ เพิ่นเอาเห็บให้มาอยู่ อันนี้จะเป็นเสาหัวเนาะประมาณ แต่ตอนใดตอนนั้นเนาะตีนับแต่เท่าใดเนาะ ลืมเลยพี่น้องเอ้ยประมาณ18บ่ฮอดบ่วะ อันนี้จะเป็นเสาเฮือนครัวเนาะ ปะไว้นี่พี่น้องยังบ่ทันเฮ็ด ประมาณมื้ออื่นนี่แหละเพิ่นสิมาตั้งให้หั้นนะ โดย รถก็ยังบ่ได้เอาเข้าเนาะค่ำเลย อันนี้กระถานน้องราตรีพี่น้องเด้มาหน่อย <laughs> กินข้าวอิ่มเนาะท้องป่อง แต่ว่าเวลากินข้าวอีหยังนี่น้องราตรีก็ แบบกินอยู่ในหั้นนะบ่ได้กวนเนาะพี่น้องแบบ ถ้าว่าเฮากินต่ำอย่างนี้ก็สิกวนได้หมานะเลี้ยงแมวนี่แฮ่งใกล้ อันนี้จะเป็นถ่านไว้ ดังเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ยังบ่ได้เฮ็ดถ่านพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องราตรีนี่ตอนนี้เนาะแฮ่งอยู่ใกล้แบบ <laughs> สภาบ้านอีหยังหั้นนะพี่น้องก็เลยแบบ บ่ได้จูด ย้านเพิ่นมาทวง แต่ว่าเฮาจูดแบบพอได้ดังอีหยังนี่ก็บ่เป็นหยังดอกแบบคนบ่ได้เข้ามาซื้อหั้นนะเนาะ โดย ตอนนี้ก็ค่ำพี่น้องบรรยากาศแบบอ้อมื้อแลงนี่จะว่าฝนตกบ่จักเนาะโอ้ ท้องฟ้า คืนนี้ก็ตกเบิดคืนเนาะ มีแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเลย เวลาฝนตกน้องราตรีนอนอยู่เทิงพี่น้องได้ยินเสียงฝนคักๆเนาะ แต่ว่าเฮานอนอยู่ลุ่มนี่บ่ปานใดแต่ว่าน้องราตรีน่ะนอนอยู่เทิงแม่ตู้เพิ่นนอนอยู่ลุ่ม แบบว่า ทางลุ่มนะพี่น้องสัญญาณบ่มีจักดีเลยแบบเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะตอนกลางคืนมาเฮาก็ตอบเม่นแล้วก็แบบ เอาคลิปลงอิหยังบางทีก็น้องราตรีบ่ได้ค่อยเอาลงดอกเนาะแม่ตู้เพิ่นไต่ไผ แบบตอบเม่นอิหยังก็บ่ได้พี่น้องสัญญาณบ่มีเลย แบบสัญญาณบ่ดีหั้นนะ อยู่ลุ่มนะมันต่ำมันแบบมันอันนั้นโพดเนาะอยู่เทิงเวลาฝนตกมาก็ว่าได้ยินแต่เสียงฝน ทางนอกก็สิประมาณนี้ นี่ก็ ขี้เลื่อยเนาะฝนตกใส่แล้วก็แบบไหลไปนำน้ำก็มี อันนี้จะเป็นทางสอดออกนอกพู้นแหล้วเนาะแต่ว่าน้องราตรีบ่เคยไปพี่น้องแล้วก็สอดดินภูวงนำ แต่ว่าบ่กล้าไปแบบมันมีแต่ป่าแต่ดง แบบมีแต่ออกไปทางนี้เวลาออกไปกะ เพราะว่าน้องราตรีมาแต่ละเทื่อก็บางทีก็5 โมงบางทีก็6 โมงแบบบางทีมื้อนี้นะเทคานหิวคุปูนซอยเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย แบบตอนค่ำน้องราตรีบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะถ่ายแต่นอนยามๆเว้นๆซอยเพิ่นแล้วแล้วก็พอดีมา ออกมานอก อันนี้ก็ปูนตัวแข็งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาออกมามันใส่บ่ได้หั้นนะ มันแข็งโพด แถวป่านี่ก็มีแต่แบบ ต้นผักขี้เหล็กอีหยังหั้นนะแนวกินได้เนาะ แต่น้องราตรีมาอยู่ตอนแรกๆเลยนะแฮ่งหกกว่านี้ทางนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ไคแน่แล้วคนมาอยู่เนาะ เดี๋ยวอัดประตูก่อน อึบ มืดแล้วเนาะ 6 โมงปลายแล้วไผอันนี้หุงแล้ว บางทีก็เป็นมื้ออื่นเนาะเพิ่นสิตั้งเสา ตั้งเสาหลักหัวแล้วก็ตั้งเสาเรือนครัวประมาณมื้ออื่นพี่น้องบางทีก็แบบถ้าเพิ่นคาเวียกก็มื้อหน้าพู้นแหละเนาะรอเพิ่นก็ยังบ่ทันเอาเมืออยู่ มีแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็มาขุดคุ้มไว้ ปูนก็ยังบ่ได้เทดอกยังบ่ได้มีนะปูนกับพี่น้องเนาะ ปูนก็ยังบ่มี มีแต่พังเบิ่งว่า เฮาได้เงิน จั่งสิไปซื้อหั้นนะเพราะว่าปูนก็แพงเนาะซุมื้อนี้ก็ถ้าว่าเราบ่ใส่ปูนมันบ่แน่น เราต้องได้ใส่ปูน ปูนอันเปาหนึ่งก็70ปลายพันนะพี่น้อง75บ่เนาะประมาณนี้ ซื้อให้ผู้วงหั้นนะเพราะว่าเพิ่นรวมเงินเลย ลืมเลย ปูนก็แพงอิหยังก็แพงเบิดเลย มีแต่ว่ามื้ออื่นพู้นแหละ พังเบิ่งว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดเช้านี้ก็เพิ่นเฮ็ดอยู่ตอนน้องราตรีสิออกไปแต่ว่า ค่ำเนาะยันมันอันสวยนำ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำ ถ้าอยู่ก็ได้ขุดซอยเพิ่นคือเก่าแต่ว่าใครได้ว่าเช้านี้เราก็ไปซอย ทางนอก อันนี้เพิ่นก็สิใส่ เทปูนก่อนเนาะมันจึง ทนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราบ่เทปูนอีหยังมันก็อยากลุบอีหยังหั้นแหละเวลาเราตั้งเสา เวลายามกลางคืนก็สิเงียบเนาะ <laughs> ไผบ่เคยอยู่นี่ก็ถือว่าย้านพี่น้อง เรือนคนก็อยู่ใกล้มีอยู่เนาะ เรือนเจ้าของที่เพิ่นก็พู้นแหละ แนมบ่ค่อยเห็นปานใด แต่เวลาเพิ่นไต่ไผอีหยังก็สิแนมเห็นเนาะแต่เก่าเพิ่นสิจูดถ่านดังอยู่ทางนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้จูดแล้ว ยามกลางคืนเพิ่นก็บ่ได้ลงเรือน อันนี้ก็เตียงเพิ่นย้ายมาเนาะมันเกะกะเพิ่น ขุดขุม เอามาแต่เรือนเก่าพู้นแหละพี่น้องเตียงตัวนี้ก็หักเบิดเลย แต่เก่าก็สินอนอยู่ในเตียงอันนี้แหละเนาะ แบบ โอ้ ไม้หักเบิดเลย <laughs> มันเก่าแล้วเนาะ แต่ว่าไว้นั่งอิหยังก็ได้แค่นี้พอมี แต่ว่าตั้งโต๊ะอิหยังก็มีหมดแล้วเนาะพี่น้องเด้แนวนั่งหั้นนะ ยามค่ำกลางคืนมาแล้วสิมีแต่แมงเม่าเนาะเรือนน้องราตรีน่ะเต็มเลย ถ้าว่าเราไต่ไผอิหยังก็เต็มทั้งเทิงนะ โอ้ เบิ่งนะฝนสิตกแน่ๆแล้วตอนแลงนี่ <laughs> โดย ค่ำมืดแล้ว แมงเม่าหลายเนาะพี่น้องแบบน้องราตรีน่ะกินได้เด้มันบินตามดอกไผ่ เต็มหลังคาเรือนเลย แต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นจักสิเอิ้นอิหยังคือกันบ่เนาะ ว่าเอาน้ำไปโต่งใกล้ดอกไผ่นะแฮ่งลงเต็มดอกไผ่เลย ไม้ก็สิกองเมียนแบบนี้เนาะเพราะว่าถ้าว่าเราบ่กองใส่ก้อนอิฐไว้มันสิปูนสิกัด บ่แม่นว่าพอพิษเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ปวกบ่พิษ โดยเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็น้องอาตี้ก็มาถ่ายคลิปอยู่เฮือนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มืดแล้วเนาะยุงหลายนำอยู่ทางแคมหัวพี่น้องแบบ ทั้งแมงเม่าทั้งยุงเนาะค่ำมาแล้วก็ โดยเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้า น้องอาตี้ก็บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนเนาะบ่ได้ถ่ายอยู่เฮือนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลย โดยมื้อนี้ก็พอดีตอนเช้าเพิ่นขุดคุ้มละหัวแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นเฮ็ดเนาะ แบบออกไปพุ่นแล้วก็จนค่ำจังได้มานะ โดยก็เลยได้ถ่ายในตอนเพิ่นขุดแล้ว บรรยากาศก็ฝนตกเนาะ แบบโอ้ตกแท้ตกว่าพี่น้องทุกมื้อเลย พังเบิ่งแต่มื้อแลงว่าสิรินหรือบ่เนาะทางรินแล้วก็ ตอนหัวแลงเนี่ยก็สิตกแห้งหั้นนะ แบบพายุเข้าหั้นแหละเนาะ บ่แม่น แต่ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนอยู่ทางพายุเข้านำแบบตกบ่เซาเลยหั้นนะ มื้อไปขึ้นเฮือนไอ้โมนก็ตกเนาะแห้งๆโดยเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องอาร์ตี้หน่อยเด้อพี่น้องเนาะโดยคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี